ก็ปรับขบกันนะครับ เมื่อกี้คันนี้ โดดอีเบาเนี่ย บู๊ลอยเลย ปรับขบนี่ครับ เพิ่งลงงานแรก ก็ต้องปรับให้มันเข้าที่ นี่ครับปรับขบเขาปรับยังไงเขาเจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ มันมีรูอยู่3รูปรับให้มันลงไปอีก จะได้ไม่หล่อน ก็มีพี่นะครับที่ว่าถามผมว่าถาดประโยชน์ของถาด <laughs> ลึกจัด โอ้ <laughs> อันนั้นปั่นใช่ไหมน่ะ อันนั้นปั่นใช่ไหม ไม่ไหว <laughs> มีพี่นะครับที่ว่าถามใน YouTube ว่าประโยชน์ของถาดเป็นยังไงก็นี่นะครับเนี่ยถ้าปรับลึกก็จะเป็นทรงนี้เลยเนี่ย ลึกจัดนะ ก็จะแบบว่ารถวิ่งไม่ออกครับ เยอะจัด เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยพี่ดูนะพี่ตอบคำถามพี่คนนั้นเลยก็ได้เนี่ยถ้าปรับขูบ เนี่ยถ้าปรับเยอะจัดดินก็จะเข้าถาดก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่เลยนี่ดูเลย นี่ดินเข้าถาดประมาณนี้นะครับถ้าเยอะจัด ถ้าปรับนอนจัด ก็ จะเวลาเลี้ยวแล้วมันจะสายทิ้งนะครับเหวี่ยงเลย ก็นี่นะครับตอบพอดีเลยมี เหมือนมีภาพประกอบตอบพี่คนนั้นเลย ปรับเยอะครับดินก็ขึ้นถาด อย่างรถของเสี่ยเอกเขาไม่ขึ้นนะ เนี่ย อันโน้นขึ้น ปรับใหม่ นี่นะครับ เคยคนถามว่าแบบ ถาดมีประโยชน์ยังไงก็นี่ครับคลิปนี้มีคำตอบเลย พอดีลองขูบใหม่พอดีเลยครับ สำคัญนะครับตัวถาดสำคัญมาก ก็อยู่ที่เดิมครับอยู่หลัง เนี่ยฟาร์มกำนันกุ้งอยู่เส้นไปทางทุ่งใหญ่ อยู่กับติดถนนนะครับ ก็มา ทำนาของเสี่ยสอนเสี่ยสอนนาเขาอยู่นี่นะ น่าจะ15 ไร่มั้งครับ3 อัน <laughs> วิ่งดีจัดครับแคมเส้นใหม่ของเสี่ยเอก ก็ มันเป็นขลุบใหม่นะครับต้องว่าปรับให้มันเข้าที่ ถ้าปรับไม่เข้าที่ก็ถ้าปรับเข้าที่แล้วก็ใช้ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนองศาอะไรเลย สูงต่ำพอดีคือโอเคครับ ก็คือปรับขลุบก็เอาง่ายๆก็คือเวลาสาดโค้งแล้วขลุบไม่สะบัดก็คือใช้ได้แล้วครับ สาดโค้งแล้วไม่ดึงรถคือโอเคครับ ใช้ได้ ก็ให้เขาปรับขลุบไปก่อนเดี๋ยวพาไปดูกราฟิลไม่ใช่กราฟิล เอาดูโชกุน นี่ครับขลุบสั่ง เขาใส่จานข้างในใหญ่มากนะครับ เนี่ยจานข้างตัวเนี้ยโอ้ยไม่เห็นแล้วนะ เนี่ยครับเห็นลางๆเนี่ย คือมันน่าจะเป็นหน้า10ไม่10ก็12นะครับ สองข้างเลยโอ้ไม่มีสายกับตัวนี้ วิ่งนิ่งจัด นี่แต่ผมชอบคันเกียร์เขานะ ไม่รู้ไปเอาดัมบล็อกใครเขามาทำเนี่ย ถ้าในชุมดัมบล็อกใครหายนะครับนี่อยู่กับคันนี้เลย โชกุน กาฟิลถังแดง 3,000 3เน่า ไม่ได้ย่ำเองนะครับแต่ดูสภาพเลย เนี่ยไอ้เลอะไอ้เทอะไปหมดครับ พวกแกงพวกที่โคลนสาดขึ้นมา เดี๋ยวลองอีกทีนะครับว่าเข้าที่หรือเปล่า รอบนี้ก็โอเคนะครับ ไปดูแล้ว ได้ไหมเนี่ยรอบเนี้ย
เอาต้องกลับแก้
แล้วก็ไปแก้ วิ่งน้ำบานมาเลยครับ ดูว่าจะโดดหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็มีคำตอบเรื่องขลุบครับ โดด โดด โดดนะครับ โดดนะครับ ตัวบนครับ ปล่อยคลัตช์ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็ฝากติดตามช่องวัยรุ่นดูใบกันด้วย เดี๋ยวดูเสี่ยเอกสาดโค้งให้ดูอีกทีก่อน